เอายัง โอเคครับ สวัสดีครับ จากร้าน Shana E-sport ที่ชลบุรีนะครับ วันนี้ผมมาส่งรถคันนี้ครับ เป็น Ford เอ็กซ์ แอล ที แปลงแท้ Raptor โฉมปัจจุบันเลย คันนี้ก็แปลงโฉมหน้าหลัง แล้วก็ wrap สติกเกอร์ใหม่ เดิมทีก็มาเป็นสีน้ำเงินอยู่แล้ว แต่ลูกค้าก็เปลี่ยนเฉดสีในการ wrap สติกเกอร์เป็นสีอีกโทนหนึ่ง อ่าเดี๋ยวมาดูว่าครับว่ารายละเอียดแต่ละอย่างมีอะไรบ้าง รถเยอะหน่อยนะ เดี๋ยวจะโดนรถชนเอา หลักๆก็เป็นกันชนหน้าครับ แล้วก็ชุดแก้มของ Raptor แท้เลย อ่าเป็นอารมณ์แบบว่าแปลงแท้ Raptor ก็จะเอาอะไหล่ของ Raptor ทุกชิ้นมาใส่ใน เอ็กซ์ แอล ที คันนี้ แล้วด้านหน้าทั้งหมดครับ แล้วก็มีบันไดข้างของ Raptor ที่เป็นออปชันเพิ่มเติม เป็นอลูมิเนียมของแท้ครับผมส่วนบาร์ตัวนี้ก็ยังคงแบบเดิมไว้อยู่ ก็นำมาใส่ในลูกกระบะของ Raptor ได้เลย กระบะ Raptor ก็จะเป็นเหล็ก อ่าสีที่เห็นเนี่ยก็เราก็ทำสีเดิมทีรถคันนี้เป็นสีน้ำเงิน แล้วเขาก็ wrap สีน้ำเงินเข้าไปอีกอ่าเราก็เปลี่ยนกระบะลูกใหม่ แล้วก็ทำสีเป็นน้ำเงินก่อน แล้วก็ wrap สติกเกอร์เข้าไปใหม่อีกรอบนึงเหมือนแบบสองสองรอบอะทั้งทำสีทั้ง wrap สติกเกอร์ทั้งสองรอบเลย แล้วก็มีสติกเกอร์ Raptor อ่าของแท้เหมือนกัน แล้วก็มีบันไดข้างไอ้บันไดข้างมีแล้ว อันนี้กันชนท้ายครับ ก็ใส่กันชนท้าย Raptor เข้าไป โลโก้ก็มีให้หมดครับ มองจากภายนอกนี่ก็เหมือนนะ เหมือนเหมือนภายนอกนี่คือเหมือนเลย คันนี้ก็เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางใหม่ เพราะล้อที่มาค่อนข้างเป็นล้อเล็กครับ ขอบ สิบเจ็ด ก็เลยเปลี่ยนเป็นขอบ ยี่สิบ ยางก็ สองแปดห้า อ่า เป็นดอกดอก เอ ที มั้งตัวนี้ อ่า เอ ที ครับ ผมก็กำลังจะส่งงานครับตัวนี้ รถสไลด์ก็มารอรับแล้ว คันนี้จากสระแก้ว แปลงโฉมใหม่ และสติ๊กเกอร์ใหม่รอบคัน ภายนอกนี่เหมือนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าเน้นใช้งาน ล้อไม่ล้นนะ คันนี้ล้อไม่ล้น เน้นใช้งานล้อพอดีเลย รูปทรงด้านข้างก็อ่าพอดีพอดีครับ เน้นใช้งาน โอเคเนาะ ผมก็มาส่งคันนี้ไว้ เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์พวกอ่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็ Everest เดี๋ยววันนี้ผมส่งคันนี้ก่อน ปะขึ้นเลย ขึ้นเลยก็ได้ เอาเลย เอาเลย เดี๋ยวเก็บรายละเอียด ก่อนแป๊บนึง ก็ไม่มีอะไรละ ฝาถังน้ำมันอะไรก็ใช้ปกติ ระบบไฟก็ปกติ สวยนะสีนี้ เหมือนสีแบบมัสแตงเลยอะ มาดูดิมาดูมาดู สีมัน ออกประกายประกายมุกมุก ด้านด้าน น่าเอาไปใส่ในตัวเตี้ย ของเชอร์บี้นะ อะไร โอเค เดี๋ยวฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ